ไม่น่าเชื่อว่ากระแสวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกของไทยเราจะมาแรงในช่วงหลัง หลังจากที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆเต็มสนาม เนื่องด้วยผลงานคุณภาพที่ดีขึ้นของทุกทีม และความสนุกตื่นเต้นที่เห็นแล้วไม่แพ้ลีกไหนกันเลยทีเดียวครับ เห็นได้จากคู่บิ๊กแมตช์ทีมหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเซฟแอร์ฟอร์ส จ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ทีมไหนเลยพบกับนครราชสีมาคิวมินซีบีซีอันดับสองของตาราง ที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันง่ายๆ กันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าสุดท้ายผลปรากฏว่าสาวไดมอนด์ฟู้ดโชว์ฟอร์มแข็งแกร่งต่อเนื่อง เล่นได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือนครราชสีมาไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตขาดลอย ซึ่งไดมอนด์ฟู้ดยังรั้งจ่าฝูงแบบไร้พ่าย แข่ง สิบสอง นัด ชนะ สิบสอง นัด ส่วนสาวโคราชยังคงรั้งอันดับสอง ซึ่งทั้งสองทีมก็ผ่านเข้ารอบไฟนอลโฟร์ทั้งคู่ และสุดท้ายเราไปดูไฮไลท์ความมันบางส่วนของการแข่งขันคู่นี้กันต่อเลยครับ
ยกมาครับพัชรพรแล้วบอลสั้นอื้อหือเป็นไหลสั้นๆนะครับของจรัสพรบรรดาเสิร์ฟไม่ยากครับเมื่อสักครู่ จรัสพร จิดาภาบอลแรกไม่ขึ้นครับมิสกิโอ้โหดูความเขี้ยวมิสกิครับ ตีเข้าบล็อกในครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีครับพัชรพร ติดบล็อกหกมือ อีกครั้งหนึ่งครับพัชรพร นัทชายกโค้งหลังลูกนี้เกี่ยวได้ครับศศิภาพร สามเมตรของออมสิน ต้องเล่นครับเจ้ากริยา โอ้โหความสูงล้วนๆครับลูกนี้ บอลเร็วผิดจังหวะนิดนึง อินาโนเอะ ออดูมาครับตีแบบกระเตงนะครับโอ้โหอนาตาเซีย ออนุมาลึกอีกแล้วครับแล้วเรียบร้อยเลยครับอืเจ้ากริยาอยู่ข้างหน้าด้วยครับ แล้วนครราชสีมาเปลี่ยนใครครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับเกมเริ่มไปแล้วครับ ยกมาแล้วหัวเสาครับศศิภาพร ได้ชุบครับออมสิน
สองค่ะยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง
ยกมาแรกมาสวยครับ แล้ว ศศิภาพร โอ้ยเกือบไม่เข้าใจกันศศิภาพรครับ ออนุมาเสิร์ฟ กติกาแล้วทับเอ็กครับ ดูจังหวะระเบิดครับเกี่ยวได้อยู่อินเน กันที่มา โอกาสบุกจะเป็นของไดมอนด์ครับสามเมตรของนาตาเซียโอ้โห แม่ตัดสินใจไม่ดีครับตีได้ครับแต่ว่าตีไม่ตายครับ วารุณีการรำแล้ววนครับหัวเสาสศิภาพร พอมีวารุณีมาจังหวะมันก็ต้องเร่ง speed บอลนิดหนึ่ง สุภตา ติดบล็อกครับยังลองได้อนาตาซิยาอยู่ที่ศศิภาพร กันที่มา หัวเสาครับ อือไหวจริงๆครับแล้วก็นาตาซิยาโอ้โห อนุมาครับขึ้นบล็อก